นี่นะจะน้องหนูเอลี่
ง่ำง่ำง่ำอร่อยจังเลยค่ะ โอ้ วันนี้แม่พาแม่จ๋าพาออกมากินแฮมเบอร์เกอร์ข้างนอกด้วยนะคะพี่เอย่า
ใช่แล้วแหละ
ใช่แล้วจ้ะลูกเป็นยังไงบ้างจ๊ะอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยค่ะคุณแม่
อร่อยมากเลยค่ะแม่ ดีเลยจ้าเดี๋ยววันนี้เนี่ยแม่ตั้งใจมาที่นี่อ่ะพาหนูมากินอาหารเสร็จแล้วกินเบอร์เกอร์เสร็จแล้วเนี่ยว่าแม่จะไปซื้อชุดใหม่ซะหน่อยหนูไปด้วยกันกับแม่ไหมจ๊ะ
วันนี้หนูหนูก็อยากจะไปกับแม่นะคะแต่วันนี้เป็นวันเกิดน้าปามาค่ะหนูก็อยากจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดให้น้าปามาค่ะ
วันนี้วันเกิดน้าปามเหรอเนี่ยแม่จำไม่ได้เลยแม่ลืมไปสนิทเลยเนี่ยฮะอ๋อถ้าอย่างนั้นพวกหนูก็ไปกันก็ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อของคนเดียวนะแม่ว่าจะไปซื้อเสื้อผ้าสักหน่อยหนูอยากได้อะไรกันไหมล่ะลูก
ไม่อยากได้แล้วค่ะแม่
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวแม่ไปซื้อชุดนะแล้วเดี๋ยวแม่จะไปทำธุระแป๊บหนึ่งงั้นหนูกับพี่ย่าขอตัวไปก่อนได้ไหมคะแม่ เดี๋ยวจะกว่าจะทำเค้กเสร็จกลัวจะไม่ทันเย็นนี้อะค่ะเย็นนี้เห็นน้าปามเขาว่าเขาจะเลี้ยง ฉลองกันอยู่ที่ร้านไอศครีมด้วยค่ะ อ๋อได้เลยจ้ะถ้าอย่างนั้นหนูก็ไปกันเลยนะงั้นเดี๋ยวเราแยกกันตรงนี้นะแล้วพี่เอย่าก็ดูแลน้องหนูเอลีดีๆนะลูก
ค่ะจะดูแลเลยค่ะ
โอเค
นี่เลยหนูเอลีร้านนี้แหละที่พี่จะมาพาหนูมาทำขนมเค้ก
อ๋อเหรอคะร้านเขาตกแต่งน่าน่าเข้ามากเลยค่ะอืมกลิ่นเค้กหอมออกมาจากนอกร้านเลยเราจะเข้ากันไปหรือยังคะพี่เอย่า
ค่ะมาเลยค่ะ
โอเคค่ะไปเลยค่ะเฮ้วันนี้วันเกิดน้าปามี่ เราจะซื้ออะไรไปฝากน้องดีนะ อืมร้านนี้ก็มีแต่เสื้อผ้าสวยๆเลย
น้าปาม
เอเอาอะไรดีนะ อ่าได้แล้วเอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้น่าจะสวยนะ ตัวนี้เข้าท่าแหละน้าปามน่าจะชอบซื้อไปฝากน้องเป็นของขวัญวันเกิด ส่วนของฉันฉันเอาเดรสดีกว่านะเผื่อไปใส่ไปฉลอง งานเลี้ยงงานอะไรก็จะได้ใส่ เอ๊ะเอาตัวนี้อีกสักตัวเดี๋ยวใส่ไปงานวันเกิดปามมี่เลยดีกว่านี่
ปามี่เลยเหรอ
ใช่
งั้นก็ใส่เลย
ใส่เลยชึบโอ้สวยเลิศฉันดูสวยรองเท้ามันไม่เข้ากับฉันนะ ไหนที่นี่เขามีรองเท้าขายไหม
ไม่ต้องไปร้านรองเท้า
หรอ
โอ้โหเซ็กซี่เลย
อ่ะ ถ้างั้นไปอย่างนี้แหละเอาชุดนี้แหละ สวยเลิศ
สุบาได้เนี่ย
เอ้ยหรือว่าใส่เดรสตัวนี้เดรสตัวนี้จะเข้ากับฉันมากกว่าเพราะว่าฉันใส่หมวกกับรองเท้าเหลืองมันมีเหลืองๆหน่อยๆเอาสีชมพูนี้ดีกว่าอ่ะตัวนี้แหละโอเคเจ๊คะเดี๋ยวฉันเอาตัวนี้ดีกว่าคิดตังเลยค่ะทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ห้าเหรียญจ้า
อ๋อได้เลยค่ะชิ่งเอาไปเลยค่ะ
กิ้ ง
ไปกันแล้วนะคะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดีจ้าสาวๆมาทำอะไรกันจ้า
หนูอยากจะมาเรียนทำขนมเค้กอะค่ะ
อ๋อได้เลยจ้าเดี๋ยวนั่งก่อนเลยนะเดี๋ยวพี่จะบอกนะว่าจะต้องทำยังไงมั่ง
โอเคค่ะ
เดี๋ยวอันดับแรกเราใส่แป้งลงไปในถังปั่นก่อนนะคะโถปั่นก่อนนะแล้วก็กดปุ่มเขียวเหรอคะ
เดี๋ยวเราเราอยากใส่อะไรเราก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะ
อ๋อเราอยากใส่ส่วนผสมอะไร เราก็ใส่ลงไปได้เลย จะผลไม้หรือว่าจะท็อปปิ้งแบบไหนเราก็เลือกใส่ลงไปได้เลยตามใจชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พอใส่เสร็จแล้วนะคะเราก็จะกดปุ่มเค้กกันเลยค่ะ
อ๋อว้า
แล้วก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ว อ๋อ แล้วยังไงต่อคะ
แล้วนำมาใส่บล็อกเลยนะคะ
อ๋อ บล็อกตามใจชอบเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วยังไงต่อเอ่ย
แล้ว มาตกแต่งหน้าตามใจชอบกันได้เลยค่ะ
เป็นอันไหนคะ อ๋อ มีกระต่าย มีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้พี่เอย่าตกแต่งเองนะ
อา
อื มเลยนี่เลย
อืม แล้วยังไงอีก
ถ้าเราอยากใส่ก้อนอันนี้นะเราก็ทำแบบนี้เลยนะก้อนอันนี้เป็นแบบนี้เลยนะ
อ๋อ ก้อนอันนั้นเป็นก้อนอะไรคะ
เออเนี่ยค่ะเนี่ยอยู่ข้างล่างดำๆเนี่ย
มันเป็นเหมือนคล้ายๆช็อกโกแลตเหรอคะโรยหน้าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะของช็อกโกแลตค่ะ
อ๋อ
อ่ะเค้กของพี่เสร็จแล้วนะน้องหนูเอลี่ยา
อ๋อ ต่อไปหนูจะทำมั่งนะพี่เอย่า อ่าเดี๋ยวหนูเอาแป้งใส่ก่อนนะ แล้วหนูก็อยากจะกินรสช็อกโกแลต หนูจะต้องใส่ช็อกโกแลตลงไปหรือเปล่าคะ
ช็อกโกแลต
อันนี้เหรอช็อกโกแลตคะ
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วหนูใส่ อันเม็ดๆเหมือนพี่เอย่าได้ไหม
เออถ้าเราหลักใส่ให้มันเป็นส่วนผสมแบบนั้นแล้วก็ต้องกดแบบนี้ด้วยจ้า
อ๋อ หนูอยากกินแล้วเฮ้ยได้เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ มีท็อปปิ้งเป็นเหมือนคุกกี้ด้วยอ่ะ หนูอยากได้เป็นบล็อกกลมไม่ได้เหรอคะพี่เอย่า
เออบล็อกนี้มันใหญ่สุดแล้วค่ะ
พี่หนูอยากได้บล็อกกลม
เราจะมีเดียว
เพราะว่าพี่เอย่าอยากได้เป็นสี่เหลี่ยมแล้ว
เอาไงทำไมก็ได้
ทำใหม่ได้ไหมคะ หรือว่ามันใส่เข้าไปได้เลย
ทำไมได้ ทำใหม่
โอ้กินเข้าไปเลยเฮ้อดีจังเลยอ่ะ
เข้าไป กินข้าวไปเสร็จแล้วก็มาทำใหม่กันเลย
โอ้ยหนูอยากใส่ไอตัวเนี่ยแอลมอนด์ปะคะพี่เอย่า
เอาหม้อ
อ๋อหนูอยากใส่แอลมอนด์ด้วยมันจะได้กรุบๆแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไป แล้วเราสามารถใส่ซอสช็อกโกแลตลงไปด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอคะ มันเป็นแต่งหน้าเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เอาเอากลมๆค่ะอ่านั่นแหละค่ะ ว้าวเลิศ ถ้าหนูอยากใส่ซอสช็อกโกแลต
ซอสช็อกโกแลตเหรอ
ใช่ค่ะ ชูบโอ้น่ากินจังเลย แล้วมีตัวอะไรให้หนูเลือกมั้งคะ
นี่แต่แมวเหมียวก็จะเป็นช็อกโกแลตนะ
อ๋อแมวเหมียว
แมวเหมียวจะเป็นรสช็อกโกแลตกรุบๆนะ
อ๋อ
แบบคุกกี้
แล้วหนูอยากใส่ อ่าตัวหน้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่เอย่าหนูอยากใส่เบอร์รี่เหมือนพี่เอย่าเป็นโรยหน้าได้ไหมอ่ะ อ่านั่นแหละ นั่นแหละค่ะ
มือนี่
ชึบ ได้ไหมเอ่ย มันเป็นของส่วนผสมเหรอคะ
นี่เลยค่ะ
โอ้
ได้แค่หน้า
เป็นมงกุฎอยู่บนหัวน้องแมวเลย
ได้แค่นี้
โอ้ยน่ารักจังเลยของหนูเสร็จแล้ว เย้ ของหนูเอลีเสร็จแล้วน่ากินมากเลยหอมมากเลยค่ะพี่ย่าหนูอยากกินแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวไปงานวันเกิดเขาก่อนนะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปเซอร์ไพรส์นะปาล์มกันดีไหมคะ
เดี๋ยวพวกเรานะต้องไปเอากล่องกล่องใส่เค้กมาก่อนนะจ๊ะ
อ๋อมีกล่องใส่เค้กด้วยเหรอคะ ตรงไหนเอ่ย
เดี๋ยวพี่ไปเอามาแป๊บหนึ่งกันจ้ะพี่รอก่อนนะ
จ้าหนู
มาแล้วจ้าหนูเอรีรี
โอ้นี่มัน นี่มันกล่องหรือถาดคะเนี่ย
อ่าไม่เป็นไรฉันได้เหมือนกัน
อ่าโอเค วับโอ้ ของหนูเอลีด้วยหนูเอลีถือแล้วนะโอ้ยน่ากินมากเลยอะดีใจภูมิใจมากเลย เค้กของตัวเองเอาไปเซอร์ไพรส์น้าปามี่กันไปงั้นเราไปกันเถอะพี่ย่า
โอเคค่ะ
พี่ย่าใช่ร้านนี้ไหมคะ
ใช่สิจ้าน้อง
เดี๋ยวเราถามพี่พนักงานดีกว่าว่าแม่ละเอ้ยว่าน้าปามกับคุณยายมาหรือยัง
พี่พนักงานค่ะก็คือว่าคุณยายกับน้าปามาหรือยังคะ
อ๋อน้าปามใช่ผู้หญิงที่ใส่แว่นหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้เขานั่งจองโต๊ะกันอยู่ที่โต๊ะสุดท้ายโต๊ะใหญ่โต๊ะสุดท้ายสุดเลยครับ เดินตรงไปได้เลยครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
อ้าวมากันแล้วเหรอจ๊ะลูก
ๆมากันแล้วค่ะ
ดีใจจังเลยหลานๆมาแล้วมานั่งสิลูกมานั่ง
เค้กเอาวางไว้ตรงไหนกันเดีย
อุ้ยมีเค้กมาให้นะด้วยเหรอเนี่ยขอบคุณนะคะ
พ่อหนูตั้งใจทำมาให้นะปามี่เลยนะคะ
มีอะไรมั่งเหรอลูก
อ่ะอันนี้เป็นเค้กสตรอเบอรี่อันนี้เป็นเค้กช็อกโกแลตเอ๊ะเค้กช็อกโกแลตไปน้องหนูเอลีทำส่วนเค้กสตรอเบอรี่เดี๋ยวเป็นคนทำเอง
เฮ้ยน่ากินมากเลยค่ะน่ากินมากเลยลูกโอ้ขอบคุณนะอุตส่าห์ทำมาให้นะเนี่ยเดี๋ยวมากินไอศครีมกันก่อนเร็วแล้วเดี๋ยวเราค่อยเป่าเค้กนะคะ
โอเค
หนูเอลีอยากกินจังเลยหนูอยากกินแล้วนะคะ
น้องน้องเอลี
ง่ำอร่อยมากเลยง่ำอร่อยง่ำ
เดี๋ยวแม่เข้ามากินเค้ก
มาถึงเวลาเป่าเค้กแล้วค่ะมาเลยลูกว้าว
น้องหนูเอลี
รสช็อกโกแลตก็น่ากินรสบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่ก็น่ากินเป่าเค้กแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาร้องเพลงให้น้าปามี่สุขสันต์วันเกิดน้าปามกันดีกว่าค่ะโอเคจ้าเริ่มเลยนะจ๊ะ Happy birthday to you Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
birthday to you เย้สุขสันต์วันเกิดน้าปามี่มากๆเลยนะคะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะน้าปามี่
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะทุกๆคนเลยขอบคุณนะคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเรากินเค้กกันนะคะมากินเค้กกันเลยค่ะอ๋อเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้าพี่ก็มีของขวัญให้น้องปาล์มด้วยนะพี่จ้าของขวัญจ้าอ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอให้มีความสุขมากๆนะสุขสันต์วันเกิดจ้ะกินเค้กกันดีกว่าค่ะมากินกันเลย
น้าปามเดี๋ยวเราจะคนละจ๊อบแจ๊บ
น่าจะคนละจับแจ๊บ
จ๊อบเอา
ย่ำหนูหนูนี่กินหมดเลย
เย้เล่ยายลี
ยายลีกินหมดเลยยายลี
ยายลี ยายลีออกมา
เออมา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 
พี่ขออีกจับหนึ่งก็แล้วกันนะ
ย่ำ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 เหรอให้คุณยายติ๋มกินด้วยให้คุณยายติ๋มกินด้วย
ยูแต่กิบบีไปแล้ว
ฮะ
ไอ้ดีกิบบีแล้ว
เอาเหลือแม่แล้วสิให้แม่ดิ
เออ
มาแม่จะจัดเองจ้ะ
โอ้โห
ช็อตนี้แม่จะจัดเองย่ำ
โอ้ย
ลองเปิดกล่องของขวัญดูซิว่าได้อะไร
ว้าวใส่กันมาใส่กันมา
อุ้ยชอบไหมคะชอบไหมคะ
ชอบไปค่ะ
ชอบมากเลยค่ะขอบคุณนะทุกทุกคน
ชอบมาเลยค่ะชอบมาเลยค่ะขอบคุณ ค่ะ
ที่มาวันเกิดขอบคุณมากๆเลยนะ
เออทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่เอยันด้วยนะบายบาย